กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผู้ค่ายตามเคยนะเจ้าค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่2ของมื้อนี้เนาะพี่น้องเจ้าค่ะมาเบิ่งมาชมว่าผู้ค่าสิพาพี่น้องเฮ็ดหยังเนาะเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะมื้อนี้ผู้ข้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกรวยหูจ้างเนาะพี่น้องเจ้าค่ะอันนี้ผู้ข้าก็เห็นใน TikTok มาคือกันพี่น้องเจ้าค่ะ ต้องยอมรับความจริงกับผู้ข้าก็บ่เคยเห็นนะเจ้าค่ะเห็นใน TikTok ก็เลยอยากลองมาเฮ็ดแบ่งปันให้พี่น้องเนาะพี่น้องเจ้าขาอันนี้คือกีบหูจ้างของเฮาเนาะพี่น้องเจ้าขา ซึ่งเอาใส่ขอบกรวยเนาะเจ้าค่ะผู้ข้าเห็นทางภาคเหนือเขาเจ้าเฮ็ดเป็นกรวยดอกไม้ไหว้พระเนาะเจ้าค่ะ จะเอาไปไหว้พระไหว้ครูก็ได้เนาะเจ้าค่ะแต่ภาคเหนือเขานิยมใส่กรวยดอกไม้ในการไหว้พระเนาะเจ้าค่ะผิดถูกแนวใดก็ฝากพี่น้องคนที่เก่งที่เป็นแล้วคอมเมนต์มาติชมได้เด้อพี่น้องเจ้าค่ะเพราะว่าผู้ข้าขอออกตัวก่อนว่าผู้ข้าบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเจ้าค่ะเนาะ เป็นกีบประมาณแบบนี้เนาะเฮาสิเอาไปประดับขอบกรวยเนาะเจ้าค่ะ เฮาสิเฮ็ดทั้งเบิด5กลีบเนาะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะเนาะ อันดับแรกวิธีเฮ็ดกับพี่น้องเจ้าค่ะบ่ยุ่งบ่ยากดอก ม้วนคล้ายๆนิ้วบายศรีม้วนเข้ามานั่นนี่แหละเจ้าค่ะม้วนเข้ามา หลังจากนั้นก็พับเข้ามาในนี้เลยเจ้าค่ะ โทรศัพท์บ่ พอเราได้แบบนี้เรียบร้อยนะพี่น้องเจ้าขาหลังจากนั้นพับเข้ามาเจ้าค่ะ พับนี่เด้อโอ้คือทรงมืดแท้เนาะ มืดบ่พี่น้องเจ้าขาคือสิมืดเนาะต้องทางนี้ พับเข้ามาในนี้เจ้าค่ะ อันนี้ก็พับกลับคืนเจ้าค่ะ แล้วก็พับนี่กลับคืนมาอีกเจ้าค่ะนี่ โอ้คือขี้ร้ายแท้ นี่ นี่ แล้วก็พับกลับคืนมาเจ้าค่ะนี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นผู้ข้าก็สิใส่แม็กไว้เด้อเจ้าค่ะ แม็กไว้ให้อยู่แหละพี่น้องเจ้าค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะเจ้าค่ะ ลองเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกจักกีบพี่น้องเจ้าค่ะ อีกจักกีบนึงเนาะพี่น้องเจ้าขาเมื่อกี้มันอยากมืดๆพี่น้องเจ้าขาม้วนเป็นนิ้วบายศรีมาได้ครึ่งหนึ่งของใบตองพับทบเข้ามาเจ้าค่ะ พับทบเข้ามาแล้วแล้วก็นี่ ดัดกลับหลังหนึ่งนี่ สองกลับมาทางนี้ สามกลับหลังคืนนี่พี่น้องเจ้าค่ะ แล้วก็แม็กเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราสิมาเข้ากล้วยให้เบิ่งเลยเนาะพี่น้องเจ้าขาบัดนี้ กล้วยเฮาก็เฮ็ดบ่ใหญ่เนาะ ม้วนกล้วยก็ม้วนธรรมดาพี่น้องจ๋า ข้าก็เชื่อว่าพี่น้องหลายคนก็น่าสิม้วนเป็นอยู่เนาะ ใบตองแตก ภาพมันอยากมืดแล้วพี่น้องเจ้าขา เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาสิ6 โมงแลงแล้วพี่น้อง <laughs> สิ6 โมงแลงแล้วเจ้าค่ะ มันกล้วยธรรมดากับแม็ก อย่าแม็กแฮงเด้อพี่น้องเวลาเฮาแม็กนะลูกแม็กมันสิซอดไปอีกด้านนึงเด้อเจ้าค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็เจียนปากออก จักตรงบ่ตรงปากก็ได้ ประมาณนี้เนาะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็เอานี่มาแม็กใส่ให้เฮาตัดส่วนที่เหลือหรือส่วนเกินออกเลยเด้อเจ้าค่ะ ประมาณเจ้าแม็กเข้าทางนอกหรือทางในทางนอกเนาะ แม็กลงไปเลยเจ้าค่ะ สิอยู่บ่เนาะ ปกติข้าเจ้าใช้ไม้ขัดเด้อพี่น้องเจ้าค่ะ แต่ผู้ข้าลองแม็กเบิ่งเอาบ่ใช้ไม้ขัด แม็กทั้งนอกทั้งในเด้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขาเวลาเฮาแม็กมันบ่ค่อยอยู่แหละเฮาผู้ข้าเข้าใจแล้วเป็นหยังเขาเจ้าจังใช้ไม้ขัดเนาะ เพราะแม็กบ่ค่อยอยู่เพราะว่าใบตองค่อนข้างมีความหนาเนาะ <coughs> พอมันได้เป็นลักษณะประมาณแบบนี้เนาะพี่น้องเจ้าขาหลังจากนั้นบ่ต้องย้านเด้อเจ้าค่ะเฮาเฮ็ดกล้วยอีกตัวนึงมาครอบเจ้าค่ะ แม็กเข้าไป พอสำใดสำนึงแหละ กล้วยอีกอันนึงเฮาจะเฮ็ดหนาเนี่ยเด้อจ้า ใส่ใบตองสอง แผ่นซ้อนกันเลยกล้วยจะได้หนา เราก็ลองแทกเบิ่งว่ามันเข้ากันได้บ่ ภาพชัดบ่บุ ยัดลงไปเลยพี่น้องเจ้าขา เห็นบ่ เราค่อยมาตกแต่งรายละเอียดเอาบัดนี้ พอเอาอีกกล้วยตัวนึงมาปกปิดเลยพี่น้องเจ้าขา จักมันคือของเขาบ่บู้ได้พี่น้อง <laughs> ก็มาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเจ้าขา ก็สิเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะเจ้าค่ะ กีบหูจ้าง อันนี้ก็ยังบ่เก่งเด้อพี่น้องเด้อ งานก็บ่ได้ละเอียดพอสมควรเนาะเจ้าค่ะ เดี๋ยวผู้ข้าสิตบแต่งดอกไม้ให้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาเบิ่งนำกันเนาะเจ้าค่ะ ว่าสิออกมางามหรือบ่เนาะเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะเจ้าค่ะ กรวยกีบหูจ้างบ่ หูจ้าง <laughs> ก็อาจสิบ่ได้งามเรียบหรูปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ตรงกีบนี่เนาะ เวลาเราใส่ดอกไม้ไปแล้วก็แทบสิบ่เห็นกีบเลยเนาะ เห็นบ่ พี่น้องเจ้าค่ะ ตกแต่งดอกไม้ตามใจชอบเราเลยเด้อเจ้าค่ะ เฮามีดอกไม้ดอกหยังเฮาก็เอามาเสียบเลยเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ เป็นกรวยดอกไม้ไหว้พระเนาะเจ้าค่ะ ถ้าเป็นโทนสีเหลืองขาวไหว้พระเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ ไหว้ครูก็เป็นดอกไม้อีกลักษณะหนึ่งเนาะเจ้าค่ะ แล้วแต่เฮาสิจัดเลยเจ้าค่ะ เอาแบบง่ายๆเรียบๆเนาะเจ้าค่ะ เป็นกรวยแบบง่ายๆเนาะ ผู้ข้าก็อาจสิบ่ได้เฮ็ดออกมาได้ดีพอสมควรพี่น้องเจ้าค่ะ เพราะว่าผู้ข้าก็บ่เคยเฮ็ด อันนี้ต้องสารภาพความเป็นจริงเนาะเจ้าค่ะ แต่ยากอยู่พี่น้อง ยากตรงที่เราใช้แม็กเนาะ อันนี้พูดเลยว่ายาก เพราะว่ากีบใบตองนี่มันมีความค่อนข้างหนา เวลาเราแม็กแล้วแม็กมันบ่ค่อยเข้าพี่น้องเจ้าค่ะนี่เนาะ ส่วนมากเห็นเขาเจ้าใช้ไม้ขัดเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ ถ้าไผบ่อยากใช้ไม้ขัดก็ใช้ตะปูเสียบเลยพี่น้อง ซั่นก็กาวฮ้อนติดเลย ง่ายดีพี่น้องเจ้าค่ะ กาวแท่งนะติดโลดพี่น้อง ถ้าไผพับเป็นกีบแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็เอาปืนกาวยิงใส่แล้วก็ติดติดติดอ้อมเลย พอติดเสร็จเราก็เฮ็ดกรวยอีกอันนึงนี่ กรวยอีกอันนึงซ้อนเข้าไป ง่ายดีพี่น้องเจ้าค่ะ อันนี้คือวิธีทางลัดเลยเด้อเจ้าค่ะ เนาะ อันนี้ผู้ข้าก็ขอบอกเพราะว่าผู้ข้าใช้แม็กค่ะ ค่อนข้างที่จะยากพี่น้อง ฉะนั้นผู้ข้าแนะนำให้ใช้เป็นกาวหลอดหรือกาวแท่ง ปืนกาวยิงเลยเจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ อาจสิกุกกุกกะกะเนาะ หรือว่าอธิบายก็บ่ค่อยรู้เรื่อง บ่ค่อยเข้าใจเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็บ่ถือว่าผู้ข้ามาสอนเด้อพี่น้องเอ้ย มาแบ่งปันความรู้ซะ ผู้ข้าเห็นเขาเฮ็ดมาก็อยากมาเฮ็ดให้เบิ่งให้ชมเนาะเจ้าค่ะ ถามว่าพอใจบ่ ผู้ข้าก็ว่าพอใจในระดับหนึ่งเนาะ แต่ก็ต้องพัฒนาฝีมือไปอีกเจ้าค่ะ เนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเจ้าค่ะ ขอบอกขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตามที่รับชมเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเจ้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเจ้าค่ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า